ก็ถูกต้องกูถึงจะทำมึงอย่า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 จ้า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  โลหะนะถ้าถูกหัวเป็นโลหิต
นี่
นี่นี่
นี่ นี่
เอาอย่างนี้ไม่ต้องพูด คุณออกจากคณะผมไป
กี่โมง
เขาไล่ออกจะถามทำไม
ไม่กลัวตื่นไม่ทัน
นี่มึงออกมึงจะตื่นกี่โมงก็ช่างมึงสิ
เหรอ
ออกไปเลยออกจากจากคณะผมไป
ไล่ใคร
ผมไล่คุณ
มึงรู้ว่าไล่กูแล้วกูจะไปอยู่ที่ไหน
ก็ตามใจคุณน่ะ
ตามใจกูกูอยู่กับมึง มีมีอะไรป่ะนายกเป็ด
เออ นี่
ขอโทษครับผมนายกพวกคุณไม่ใช่นายกเป็ด
พยุงพยุง
พยุงมึงจะทับกูตายพยุงพยุง
โอ้โห
ไปไปไม่ต้องเล่นไป
อุ้ย ตบหัว
ไปลงไป
ได้ได้ได้
ให้รู้จักไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงจะลงไหม
ได้ทำทำอย่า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 ทำ
โอ้ยนัดมีเลียนัดมีเลีย
เก๋าโจมากกว่ากันเถอะ
ไอ้เถ่าลูกยังเรียกพ่อเลย
อ้าว แล้วลูกมึงจะเรียกอะไร
ก็
ออกออกออกคนโตเรียกคนโตเรียกเอ๋
ถูกก็มาละถูกก็มาละ เห็นไหมหลานยังพูดอย่างนี้เลยปิ๊บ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 
เออ
มึงนี่ก้าวร้าวมากไรจิ
เฮ้ยสิบล้าวก็หนาวแล้ว นี่เฮ้ยเฮ้ยมีรูมีรูจมูกด้วยไม่ไหนยกมีรูจมูก
จำไว้เลยนะต่อไปนะคณะกูไม่มีมึง
จำจำไว้เหมือนกันไว้ในคณะนี้ไม่มีอสุจิ หลับตาทำไมอ่ะ
มึงกล้ายุ่งกับกูถึงขนาดนี้เหรอไอ้จิ
โอ้ เฮ้ย อันไหนอ่ะมีรูเดียวเหรอเอารูมาสิกูที่มั่ง
ก็นี่มีอยู่สองรูมันไม่ทิ้งเรา
เอามึงหันมาสองรูสิ
แล้วพ่อหูมันอยู่ข้างเดียวกันเหรอ
พ่อพ่อเหรอ
ไม่เห็นมึงเล่น
ไปเลยไป
มึงเล่นขำกูสบายใจ
ได้ ได้
ไป
ได้ได้ไปก็ได้ไอ้
ออกไปจะออกไป
ไอ้แน่ใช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 ่ เป็นมวยเป็นมวย มา
อ๋อ เจ๊เอ๋นี่เป็นไงเชิงดี
ไล่ก็ได้ไปก็ได้วะไอ้เป็ด